ทุกคนวันนี้เราจะอ่านเรื่อง
เพราะว่าต้องเจอกับสหรัฐอเมริกาทีมอันดับ
การินกันนะครับผม
2 ของโลกในวันที่ 16 พฤษภาคมเวลาตี
เป็นตอนที่ 5นะครับผมเป็นตอนคำปฏิเสธนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่ม
3 นะคะตามเวลาประเทศไทย
อ่านกันเลยนะครับผม
ต่อด้วยการเจอกับเซอร์เบียทีมอันดับ 4 ค่ะ วันที่ 18 พฤษภาคม
ควับ
และเจอกับแคนาดานะคะวันที่
เอาหายไปเลย
19 พฤษภาคมปิดท้ายด้วยการเจอกับเกาหลีใต้ในวันที่
เปะ ควาบ ควาบ
20 พฤษภาคมค่ะ
เปะ
แค่สนามแรกก็หนักแล้วนะคะ
ควาบ ควาบ
ส่วนในสัปดาห์ที่2เนี่ยจะไปแข่งขันกันที่เขตบริหารพิเศษมาเก๊า
เปะควาบ ควาบ เปะ ควาบ
ไทยจะประเดิมสนามเจอกับโดมินิกันค่ะต่อด้วยพบฝรั่งเศสนะคะ
อยู่เล่นบ้า อยู่เล่นบ้าๆสักที
แล้วก็เจอกับจีนจากนั้นก็เจอกับบราซิลเป็นการปิดท้ายของสัปดาห์ที่ 2ค่ะ
อันตัวข้าน้อยนั้น ต้องทนทรมาน
ส่วนสัปดาห์ที่ 3 นะคะ
ติดอยู่ในที่แห่งนี้มานานนับร้อยปี
จะแข่งขันกันที่ฮ่องกงค่ะ ไทยจะเริ่มเจอกับตุรกีนะคะ วันที่ 12 มิถุนายนนะคะ
เพราะมีเขี้ยวต้องสาปปักอยู่ที่หัวใจ
จากนั้นก็จะไปเจอกับบัลแกเรียค่ะ ต่อด้วยพบกับโปแลนด์และปิดท้ายสัปดาห์ที่ 3 ด้วยการเจอกับเยอรมนีในวันที่
ในที่สุดก็มีคนมองเห็นข้าน้อย พวก
16 มิถุนายนค่ะ
เจ้าจะ ช่วยดึงมันออกมาให้
ข้ามมาที่การแข่งขันเทเบิลเทนนิสนะคะ
ข้าน้อยได้หรือไม่
รายการ WTT Contender Doha
เพราะเช่นละ
2024 ที่ประเทศกาตาร์ค่ะเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศนะคะ
เขาเช่นไฟแปลว่า เขี้ยวรัก
ทัพลูกเด้งไทยมีลุ้นจาก
เขี้ยวรักปักใจ
อรวรรณภาระนังมือ 52 ถึง 53 ของโลกค่ะ
ช่วยดึงเขี้ยวออกจากหัวใจของเจ้าปีศาจปริศนา
ที่ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้ทั้งในประเภทเดี่ยวและประเภทคู่ค่ะแต่ว่าน่าเสียดายนะคะ
คอนเฟิร์ม เดี๋ยว
ที่อรวรรณพลาดท่าพ่าย
ไม่อ่ะขี้เกียจ
ชวดเข้าชิงทั้ง 2 ประเภทเลยค่ะ โดยในประเภทหญิงเดี่ยวแพ้ให้กับจวนจีฮีจากเกาหลีใต้ไป
อ้าวเฮ้ย นี่ไงเชอแชะ
0-3เกม 6-11 5-11 และ
ฟังฉันให้ดีนะ เจ้านี่น่ะ เป็นวิญญาณตัวแรกที่ใหญ่ที่สุด
5-11 ค่ะส่วนในประเภทหญิงคู่นะคะ อรวรรณที่จับคู่กับหญิงสุธาสินีเกตบุตรแพ้ให้กับคาริเน่ลินเช่กับแอนเนสคอฟมันคู่จากเยอรมันไปแบบหวุดหวิด 2-3 เกมนะคะ
และ ตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา ฉันจะไม่ยอมให้มัน หลุดไปเด็ดขาด แม้เพื่อนกันนั้น
12-14 6-11 11-6 11-10 และ
เธอจะต้องช่วยฉัน
9-11 ค่ะ
ฉันไม่สนว่าเธออยากให้มีความ อยาก ให้ความร่วมมือหรือเปล่า
มาดูกันที่เทนนิสแกรนด์สแลมที่ออสเตรเลียนโอเพนกันบ้างนะคะ
หรือ ไอเจ้าผีนี่ต้องการอะไร
คาร์ลอส อัลคาราสค่ะนักเทนนิสมือ 2 ของโลกจากสเปนค่ะ
แต่เรื่องนี้น่ะ
ผ่านเข้าสู่รอบที่ 4 ได้สำเร็จนะคะหลังจากที่คู่แข่งจากทีมเนี่ยขอถอนตัวไปเนื่องจากบาดเจ็บในเซตที่
ฉันจะต้องมีเอียวด้วย มันก็เท่านั้นแหละ ทีนี้เข้าใจหรือยังยายสี
3 ค่ะ
หนีไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวดิ
เทนนิสออสเตรเลียนโอเพนนะคะแกรนด์สแลมแรกของปีที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ
อย่าเพิ่งไปเซ่
เป็นการแข่งขันในรอบที่
อีเดน
3 โดยไฮไลท์ประจำวันอยู่ที่ประเภทชายเดี่ยว
ดีอิน คุ
คาร์ลอส อัลคาราสมือ 2 ของโลกชาวสเปนลงสนามเจอกับชางฉุน
โอ้ my god
เฉินนะคะ
เจ้าเจ๊
นักหวดชาวจีนค่ะผลปรากฏว่าเกมนี้ค่ะอัลคาราสไม่ต้องออกแรงมากเมื่อนักหวดจีนเนี่ยได้รับบาดเจ็บในการแข่งขันเซตที่ 3 หลังจากที่อัลคาราสนำอยู่
ช่วยผีน่ะเหรอไม่เอาด้วยแล้ว ก็เราเคยทำไปตั้งหลายครั้งแล้วนี่ ไม่เคยจบดีๆสักครั้ง
2-0 เซตทำให้ต้องขอยอมแพ้ไปนะคะ
คุณหนู
ส่งผลให้อัลคาราสผ่านเข้าสู่รอบ
ป่ามนาน่ะ
4 ไปเจอกับมิโอเมียโคฟมาโนวิชนักเทนนิสจากเซอร์เบียต่อไปค่ะ
ไม่เคยปฏิเสธที่จะช่วยคนที่เดือดร้อน
ส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะฮูเบิร์ต เฮอร์คัสค่ะมือ 9ของโลกชาวโปแลนด์ก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ต่อไปนะคะ
ไม่เอาแล้ว จะไม่ช่วยอีกแล้ว เอา
หลังพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะยูโก้ฮัมเบิร์ตนักเทนนิสชาวฝรั่งเศสไป
อะไรน่ะแผ่นดินไหว
3-1 เซต 3-6 6-1 7-6 ไทเบรก 7-4 และ 6-3 ผ่านเข้ารอบ 4 ไปเจอกับอาร์เธอร์คาซูอีกหนึ่งเทนนิสฝรั่งเศสค่ะ
เจ้าผียักษ์ทำแผ่นดินไหวได้ด้วยเหรอ น่าสนุกจริงๆ ไม่ได้ทำเฟ้ย แต่แบบนี้ ก็หมายความว่าผนึกกันพวกมันไม่อยู่แล้ว
ส่วนในวันอาทิตย์นี้นะคะ คุณผู้ชมมานับถอยหลังสู่ปารีสเกม
อุ๊ย เจ็บจัง
ไปพร้อมๆกันกับทาง PPTV 36 ค่ะ ชวนแฟนๆกีฬานะคะมาชมความพร้อมและการเตรียมตัวของเจ้าภาพ
ก็จบแล้วนะครับผมกับตอนที่ 5 นะครับผม
กีฬาจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ แล้วก็มาดูสถิติเกร็ดความรู้ต่างๆนะคะที่จะทำให้แฟนๆกีฬาต้องทึ่ง
ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ